ครับก็พบกันเช่นเคยช่วงเช้านะครับ นี่เป็นต้น มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยกันนะครับ โดยผมจะ ใส่ใช้ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับคือสิบห้านะครับ ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับใส่ ก็เป็น ต้น มะขามเปรี้ยวยักษ์ที่เพาะด้วยเมล็ดนะครับ ที่เคย นำ ออกทางคลิปให้ดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ที่มีการย้ายออกมาจากร่มเงานะครับ มีร่มเกินไปครับแสงไม่มีความเจริญเติบโตก็จะช้านะครับ นี้ วันนี้เรามาใส่ปุ๋ยกันนะครับโดยการหยอดปุ๋ย สูตรสิบห้าลงไปนะครับ การหยอด ปุ๋ยสูตรสิบห้านี้นะ เราไม่ต้องใช้เยอะนะนะครับส่วนมาก ส่วนมากผมปลูกต้นไม้ผมจะใช้สูตรสิบห้านะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอก็เป็นได้ บำรุงทุกอย่างนะครับ โดยการ การหยิบนะครับ การหยิบผมจะ ใช้โป้มือนะครับหยิบแบบนี้นะครับ หยิบ อย่าใส่เยอะนะเพื่อนๆนะอย่าใส่เยอะ ประมาณใช้โป้มือกับนิ้วชี้หยิบมาแล้วก็ใส่ใส่ลงไป ครับ ถุงละ เท่านี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ แปดถึงสิบนะครับ ห้าถึงสิบเม็ดนะครับ เกินเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ปลาเราไปใส่กันเลยนะครับ ใส่กันเลย มาใส่กันเลยนะครับ วันนี้ครับเรามาใส่ปุ๋ยกันนะครับปุ๋ย สูตรสิบห้านะครับ การหยิบผมจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับหยิบแบบนี้นะครับ จะได้อยู่ประมาณนี้นะ โรยลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะนะครับ ใช้ทั่วเลยนะครับ การใส่ปุ๋ยของผมนะครับ ก็มีทั้งเอามาผสมน้ำนะครับผสมน้ำแล้วก็ ละลายน้ำให้ทั่วแล้วก็มารดเลยใช้บัวรดนะครับ แต่ว่าแบบนี้จะง่ายนะครับไม่ต้องเปียกน้ำนะครับ แบบนี้ นี่เป็นปุ๋ยนะปุ๋ยสิบห้าจะเป็นลักษณะ อย่าใส่เยอะนะครับ ห้าถึงสิบ เม็ดนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่เสร็จก็เราก็รดน้ำอีกนะ ไม่ต้องใส่เยอะ ปุ๋ยใส่ต้นไม้โดยเฉพาะก็มีครับใส่ พวก ไม้มงคลอย่างนี้นะครับเป็นปุ๋ยเม็ดเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่า ปุ๋ยละลายช้านะครับก็จะมีแต่ไม่ได้ใส่นะครับก็ไม่มีนะครับ ใช้แบบนี้แทนครับ ต้นมะขามคงไม่ไม่น่าจะเป็นไรมากนะครับ เราอย่าใส่เยอะนะนะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะ อย่างนี้นะครับนี่ มาพาเพื่อนๆนะครับมาใส่ปุ๋ยกันนะครับวันนี้นะนะ เป็นวันหยุดนะครับวันหยุด วันหยุดก็มาเล่นกับต้นไม้นะนะครับ ก็เป็นความสุขทางใจนะครับทำไป ไม่รู้ว่าได้ผลประมาณไหนก็ทำนะครับ คนบ้านๆครับไม่รู้ทำอะไรคนไร่คนสวนนะครับ ยามว่างๆเว้นๆนะครับ ว่างจากงาน นี่ก็ทำนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย ตัวนี้นะ ใส่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะอย่าใส่เยอะ นะครับท่านผู้ชมนะครับ